เอาไปดู เอาอีกแล้วครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวปั่น กันต่อนะครับตอนนี้ ฝนตกปรอยๆ ที่หมายแรกของเราก็คือ เอ่อสะพานเขียวซับม่วงก่อนวันนี้ เดี๋ยวไปปั่นปั่น วางรถเบรกรถเบรก เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีสมาชิกมาเพิ่ม สองคน เดี๋ยววันนี้เป้าหมายแรกเราจะไปทางสะพานเขียวซับม่วงนะครับ ฝนก็เริ่มโรยริน ตกแล้วครับ ได้หมดครับถ้าสดชื่น โอ้โห เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ข้างหน้านี้ฮะ ก่อนข้างทางรถไฟ แล้วก็ข้ามนี่เลย สมาชิกเรากำลังมาครับผม ปั่นมาปั่นมา เอาละครับทีมงานเรา รถหลังนะครับวางรถหลัง ไปเลยครับแซงไปเลยครับไปแล้วครับพี่นุ ไปเนี่ยให้น้องเฟรม โอ้โหสุดยอดสุดยอด เราก็มาปั่นกัน เส้นทางเลียบทางรถไฟ บ้านท่ามะนาว สวยๆ ทางนี้ก็ พื้นที่ทำเกษตรกรรม ฝั่งนี้ก็เป็นรถไฟ รางคู่ที่กำลังทำแล้วก็ล้อมรั้ว ส่วนนี้ก็เป็นถนนเลียบทางรถไฟ นะครับ อ่ะไปกันต่อยาวๆไป
ได้อยู่
ได้ไหม
ได้ได้ จับเลย
เสื้อสะอาดครับไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสืบครับสะอาดมาก
สะอาดครับวันนี้
เปิดซิงเปิดซิง
ไปดูไอ้นูบ้างครับ โอ้ฟิตมากครับฟิตมากเบอร์สิบ โอ้มีไอ้น้ำที่กระจกด้วย เป็นไงครับปั่นท่ามกลางสายฝนวันนี้ ต่อยาวๆ สนามแรกปากช่องขอความรู้สึกหน่อย
ไป ผ่านสามสิบโลมาแล้วสบายครับ
โอ้
โอ้ ยังไม่เคยถึงสามสิบเลย
เดี๋ยวเรา เราไปดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไง
อากาศโคตรดีอ่ะ
นี่ อันนี้เป็นน้องเฟรมนะครับสำหรับทริปทริปแรกของปากช่องวันนี้ก็เดี๋ยวเป้าหมายแรกเราไปดูก่อนตรงสถานีรถไฟซับม่วงก่อน
ได้ ได้เลย
ถ้าไหวก็ไปต่อ
สบาย
ฝนตกพรำๆ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ
นนท์ถ้าเราไปทางที่ดินน่ะ เราจะลื่นไหมอะ
เรื่อยๆไง เราจะลองสมรรถนะของล้อเล็กพี่นุดูนะครับว่าจะไหวไหม เดี๋ยวหมดตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องยกรถข้าม ข้ามรั้วก่อนนะครับ ท่านผู้ชม
ไปได้เหรอครับ
น่าจะได้อยู่นะครับ
ไปทางนู้น
ครับ
เคยไปเหรอ
เคยครับ
โอ้โหยากขึ้นลกตึกเลยนะ
ไปไหม
ถ้าถ้าถ้าจะไปนะ ถ้าจะไปไปง่ายกว่านะวิ่งเลาะทางรถไฟข้ามรถข้ามฝั่งนี้วิ่งเลาะไป
โอเคครับ
ไปง่ายกว่าทางนี้ อยู่วิ่งชิดรางเลยนะ มันจะไปได้อยู่มอไซค์ผมยังไปอยู่ แต่ยกข้ามร่องกลางหน่อย
เขาบอกให้ยกข้ามร่องกลางหน่อยนึง ไปได้เปล่า เฟรมไหวไหมน้อง สมบุกสมบันมากครับ งานนี้ <laughs> เอาไม่รู้เอาอีกแล้วครับ อ่าเดี๋ยว โอ้โห ไหวไหมครับไหวไหมครับ โอ้ วันแรกของเฟรม <laughs> ชุ่มฉ่ำครับเป็นไงครับน้องเฟรมวันนี้
ชุ่มฉ่ำ สบาย
พี่นุ๊กกับรอบที่แล้วเป็นไง
โหลำบากกว่าเดิม
<laughs> ไปเดี๋ยวข้ามไปตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเรายกรถข้ามได้
ใช่
ค่ะโอเคครับทุกคน ขอโทษครับผม ที่พามาลำบากนะครับขออนุญาตเอารถตัวนึงครับผม
ถึงแล้วถึงทางแล้ว
จากสวยๆครับสมบุกสมบันดูน้องเฟรมผมครับ <laughs> เดี๋ยวดูข้างหลังนะครับ
สายปั่นนะสายปั่น
เดี๋ยวภูเขาจำเป็นต้องทนนะครับผม
ค่ายทหารก็
ฝั่งนี้ค่ายทหารอยู่ฝั่งนี้
ใช่ไหม
ฝั่งนี้บ้านซับม่วงนู่นไงโรงงานพวกฟูในทางนู้นอ่ะ
อ๋อ
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องมึงมาสองตัวกูมาสาม นี่ถึงแล้วครับ สถานีรถไฟซับม่วง อันนี้ทีมงานเราก็ กำลังจะถึงสะพานเขียวแล้วนะครับ
ดีดี
ครั้งแรกของน้องเฟรม
ไป
ไปแล้วครับผู้นำฝูงครับหมายเลขสิบของเรา
เนี่ยแกะ
แพะแกะแพะแหละ
อ๋อ
แอะ ต้องเอาเก็บภาพ ครั้งแรกของเฟรม ถึงแล้วครับสะพานเขียว
จุดพักจุดที่หนึ่ง
เอาละครับทีมงานทุกคน
บอกคำเดียวครับ เละ
ครับกล้องกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ พี่นุ้เคยมาทางนี้ไหม ไปยังไงไม่รู้นะครับ แต่โมโห ตึกเอฟกองอาหารแล้ว สักรอบไหมเฟรม สักรอบเล็กๆไหม
ได้ ดูข้างหลังด้วย
พี่นุไหวไหม พี่นุ ไหวไหม รอบเล็กสักรอบไหม โอเค ให้มันได้อย่างเงี้ย ไปครับทีมงานเรา ยังอยู่กันนะครับ ไงครับน้องเฟรม
ไปเรื่อย
เรื่อยๆ ตอนนี้พามา แท็กเปียกแล้วมาแท็กแห้ง ไงครับกองอาหารสุดยอดนะครับ
อากาศดีครับอากาศดี
วิวดี แล้วก็มาปิด ปิดแทร็กวันนี้ เลาะเลียบทางรถไฟ ไปสะพานเขียว แล้วก็มากองอาหาร
จับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้จะกี่กิโล
สามสิบ
แล้วแต่ ถ่ายรูปไหมล่ะฟิล์มเฟรม
เออ ตรงเนี้ย
โอเคอะจอดซ้ายถ่ายรูป พอแล้ว <laughs> ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร ปั่นไปเล่นไปล้มไปลุยโคลนไป หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ครับซื้อมาใช้คุ้มซื้อมาใช้คุ้ม
นี่ <laughs> คันนี้ต้องคุ้มนะฮะ
ซื้อมาใช้คุ้มครับดูที่โคนก่อน
เทรลวันแรกนะครับ เอนดูโรวันนี้วันแรกพร้อมกับชุดวันแรก
ชุดวันแรกมีครับดูข้างหลังครับ
<laughs> สภาพ ถ้าจะมาปั่นในกองอ่ะต้องเอารถใส่รถมาแล้วมาปั่นสักสองสามรอบ
ใช่
เพราะมันรอบหนึ่งมันสิบสามโล รอบใหญ่อ่ะ
อืม
พาพี่นุไปมาแล้วรอบใหญ่
เป็นไง
<laughs> ยังรั่ว <laughs>
เนี่ยกลับไปเนี่ยรู้เลยสามคัน
แต่นี้เราไม่ได้ลุยป่าไม่น่าจะรั่ว
ใช่
โหแต่หินทางรถไฟโคตรใหญ่
หินมีแต่แหลมๆด้วย
อืม แต่ล้อพี่นุยังอยู่มาได้โอเคแล้ว
ของดีจริง นั่นแถวนี้แถวไหนเหยียบเลย
เลี้ยวขวา ปิดปิดแทร็กแล้วรอบนี้รอบเล็กพอวันนี้ ไปมาไกลแล้ว
สามสิบโลนี่ก็คลองไข่แล้วพี่นุชสุดยอดเลย
เออ ดูดูวิวพระอาทิตย์ตกดินครับ สุดยอดไปเลย วันนี้ แน่นอนจริงๆพวกเรา รถนะไม่ใช่คน <laughs> รถทน คนนี่หอบแฮกๆก็เดี๋ยววันนี้ ทีมงานนะครับสมาชิก พี่นุ อ้าวน้องเฟรมอยู่ข้างหลัง มันหายไปไหนจากเฟรม รอกันรอกัน
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว ทีมงานนะครับน้องเฟรมแล้วก็พี่นุ เราก็จะลาไปพร้อมกับภาพพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะครับที่กองอาหารศูนย์วิจัยและ พัฒนาอาหารสัตว์โคราชปากช่อง ก็ขอบคุณสถานที่สวยๆอย่างนี้นะครับ พบกันใหม่ใน track หน้านะครับเดี๋ยว track อะไรยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมกัน กับตามรอยปั่นตามรอยแชนแนล อย่าลืมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา <laughs> เฟรมมาแซงพี่ไปแล้ว บรรยากาศสวยงาม ยามเย็นกับ ตามรอยปั่นวันนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตามรอย Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ไปนะครับบ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบายเฮ้ย <laughs>